สวัสดีค่ะ วันนี้ไลฟ์สไตล์สาวไทยไกลบ้าน จะพามาชมความงามของดอกไม้นะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าดอกอะไร เนี่ยค่ะ สีม่วงสวยเลย ไม่มีใบด้วย เนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะคะ เจ้าของบ้านก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร อยู่ดีมันก็มีดอกขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาจากดินโผล่มาจากดิน อันนี้มันต้นเก่ามันก็เป็นต้นกุหลาบ อันนี้ก็เป็นดอก เอ่อ อะไร อะไรสักคาร์เนชั่น มีอันเนี้ยค่ะ อยู่ดีก็โผล่ขึ้นมา มีอยู่กี่ดอก มีอยู่สี่ดอก แล้วก็มีแค่นี้ค่ะ ไม่มีเลย สวยมากๆเลย อ้าว มีห้าดอก ต้นก็จะเป็นสีขาวๆอย่างเงี้ยเนี่ย แต่ไม่มีใบนะ มีแค่ดอกอย่างเดียว เกสรสีส้ม สวยมาก ขึ้นอยู่ใน ตรงทางเดินบ้านนะคะ เนี่ย ปกติมันมันจะมีดอกไม้อย่างอื่นอยู่เยอะแยะเลย มีอันเนี้ยอยู่ดีก็โผล่มา ไม่รู้ชื่อดอก เพื่อนๆคนไหน รู้ชื่อดอก โพสต์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะคะ เนี่ยดูความงามของเขาสิ กลีบดอกก็แปลกดีสวย มีหนึ่งสองสาม หกกลีบ แต่ละดอกมีหกกลีบนะคะ มียาวสั้น เกสรก็เป็นสี ออก เหลืองๆส้มๆ เนี่ยค่ะ เนี่ย ไม่รู้ดอกอะไร สวยมากๆเลย ให้ดูใกล้ๆ นี่ เนี่ยดูดิ โผล่มาจากดินแล้วก็เป็นดอกเลย ไม่มีต้น ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ